ไม่ตกค่ะ
วันนี้เราไปไหนกันคะ We're going to ปลูกผัก today. มา come on.
มาเอียน
โอเค มันจะไปรดน้ำนะคะ
กินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
หนูเป็นอะไรมาจ้องหน้าบาเหรอ หน้าบามีอะไร สวัสดีครับทุกคน
บ๊าบ้ามีเมา
บามีเมาส์เหรอ
อ้าวก็มีน้องเงาหล่ะก็มีเมาส์เนี่ย ใช่ไหม
แบบไอโฟน
เป็น elephant ทำไง
อะไรไปไปไหนมาไปปลูกผักกับมาม่าเหรอ มีมีต้นมีต้นโตไหม
เดินทั่วเลย ถือกล้องไป
น้องตรงนี้ น้องตรงนี้
อ๋อทำอะไรให้กินคะวันนี้
กินส้ม
กินส้ม
อุ้ย
ปอกไหม ปอกก่อนไหม อ่าทำโชว์เอวีวันเลยค่ะ
จงป๊าป๊าผมว่าทำจงป๊าป๊า
ถึงป๊อปเหรอ
จงป๊าป๊าจงป๊าจงป๊าป๊าจงป๊าจงป๊าป๊าจงป๊าป๊าทำให้หน่อย ก็ทำให้หน่อย
Halloween Halloween I just love Halloween ปึ้งปึ้งปึ้ง ทำงี้เหรอ
ป๊าป๊ากินข้าว
อ้าวเราก็กินข้าวกันแล้วไงเมื่อเช้าเนี่ย กินอีกเหรอคะหลาทำอะไรให้ป๊าป๊ากินบ้าง ไหนไหน
กินคอน
มีอะไรบ้างคะ
ไข่คอน
มีคอน มีอะไรอีก
ไข่คอน ยาคอน ยาคอน
คอน
ยาคอน บาบากินได้ไหม บาบากินพิซซ่าได้ไหม บา บาบากิน
งำขอบคุณค่ะ เอามา making coffee แล้วล่ะ making อะไร
มากินคอน
making corn
ป๊าป๊าเอาสปูน
หืมโอเค
ป๊าป๊าเอา
ขอบคุณค่ะ
ป๊าป๊า มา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 
เอาเอาคืนเหรอหลาจะ cooking ก่อนเหรอ
โค แล้วก็มีโอ้ย
มีเอาเรนด้วยเหรอคะ
มีแครอทมีพิซซ่า มีคอน Yes, I have. Yes, I have. Yes, I have.
อ๋อเอาสบู่ไหนมีสบู่ด้วยเหรอ
Birthday shovel. Yeah. Happy. น้องตรงนี้
ไว้อะไรคะ
น้องตรงนี้ไว้ตรงนี้
เอาไว้ตรงนี้เหรออ่ะ เอาไว้ตรงนี้
ทำทรี It's just one. Shoo shoo, I'm the train. Shoo shoo, Baba yang shoo shoo.
ชูชู
The wheels on the bus go round and round and round, round and round.
นี่
The wheels on the bus go. Uh oh. แล้วก็มี train แล้วก็มี train แล้วก็มี train แล้วก็มีพัดลมให้เอาหนูฟังให้หาหนูฟังอีอีอี And the moon that room. Oh, McDonald had a farm. E I E I O. I farm and the horse. E I Oh, my farm. E I E I And sheep. On fire station.
Fire Station มีใครบ้าง
May
มีแอลลี่ ใครอีก
Spot.
ฮะ
Spot.
ใครนะ
สปอต
Spot.
อืมชื่อหมา
Ah, a dog. Name is Spot, huh? And?
Papa.
มีใครอีกคะ
Mama. Mama.
มีมาม่าด้วย มีแซมไหม มีแซม มีแจ็ค
Daddy. Daddy.
จ้าเอ๋ใคร
Daddy.
จ้าเอ๋แจ็ค
กาแฟของใคร ของหมาม้าขมไหมกาแฟขมไหม
ใครมา
บังเอิญไปเจอหมวกนะคะ <laughs> ของป๊าป๊าเดี๋ยวเอาไปให้ป๊าป๊ากัน ตอนนี้ป๊าป๊าทำงานอยู่นอกบ้านตรงนู้น
เหรอ ขอบคุณค่ะ ของดาราล่ะ
อะไรเห็นอะไร
เห็นไหมก็ tree.
Mango tree มีอะไรบ้าง
Hmm. It's under tree.
อ๋อ มี baby mango ด้วยเหรอ เก็บไว้ให้โตก่อนนะ ให้ mango ให้ baby mango โตก่อนนะ
เจ้าเธอ
What is tall? ต้นไม้เหรอ อ๋อ สูงมากเลยค่ะ <laughs>
สมาก
สูงมาก เราดูสิ
Banana.
It's baby banana.
Go say papa.
อ่ะป๊าป๊าอยู่ไหน มีใครบ้าง ป๊าป๊าอยู่ไหน No, on your right. Look on your right. It's over there. No, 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 no. Aw, yum. Can you give me your maha?
ป๊าป๊า
อ่ะมามามาแล้ว
ป๊าป๊านั่งตรงนี้
โอเคโอเคโอเคเก็บของก่อนค่ะ
Baba turn off your hair. Baba turn off your hair.
อ่ะถอดให้หน่อยอึ๊บเราใส่ไหม เอาอ่ะนั่งตรงนี้แล้วไง น้อง Dalah ใส่ไหมอุ้ยอุ้ยโอ้โห Fire truck you fire truck you oh I love
Fire truck.
you
Dinosaur road. Fire truck, wheel, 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 fire truck.
ที่ไหน
เช็คตรงนี้เช็คตรง
ดึง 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 ดึง
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
อะไรนะ
ลูกจากเก้
ลูกสาเกอะไรถือไหม
เป็นลูกสาเก
It's baby sake. นี่เปิดฝา โอเค ใส่สาเกด้วย This one go first. Okay. กดกดกด วูดวูด What are you doing?
Making coffee.
Making coffee? เธอร้องเพลงอะไร
Meow,
ชนแก้ว
กระชูกระชูกระชูถึงแล้ว <laughs>
Shoo, shoo, come the train. Open to the
อ๋ออยากกินฟีดด้วย เอาไหน
น่ารักกินอะไรคะ
ยังชาจู
อร่อยไหมอ่า
เอาไหมอื้อหือ
ว้าว
แล้วก็ Bye bye everyone.
เอาเพิ่งถ่ายเองนะหล่ะบ๊ายบายแล้วเหรอ
Hi Baba. Hi Baba ของ
แอบป้าถือกล้องเหรอคะมาป้าถือให้ไหม
เอา
เอาแกล้งกันเหรอคะแกล้งป๊าป๊าเหรอเอาอันไหนโชว์ everyone หรือยังเหรอ everyone อยู่ไหนนะคะ everyone อยู่นี่อุ้ย
ให้บาบาอัน
ฮะ
น้ำนม
ขอโทษครับปิง
น้ำนม
เออ
ไหนไปถ่ายมามาสิ
น่าจะมาใส่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ยมก็มาด้วยไหนพี่ยมอยู่ไหนเอาบอก everyone ที่ลูก everyone อยู่ไหนหายไปแล้วนะ เปลี่ยนหัวฝักบัวให้ใหม่ อันนี้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าหัวฝักบัวพันรู
พันรู
เออ
ถึงพันรูไหมเนี่ย
<coughs> ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าน้ำมันจะออกมาเป็นแบบฝอยๆอ่ะ
ใช่ นุ่มมากเลยเหมือนแบบว่าไอ้นี่เลย
บ๊ายบายครับ
อาบน้ำฝักบัว
อ่า มันจะช่วยให้ เอ่อ ดินไม่แน่น เพราะว่า
มา
ถ้าเราลดน้ำแรงๆอ่ะ ดินมันจะแน่นแล้ว ต้นไม้จะโตไม่ดี
อืม อันนี้ก็ปรับได้ใช่ปะ
อืม ไม่ได้นะ เหมือนจะ เอ่อ แค่แค่เปิดปิดได้แค่นั้น
อ๋อ
ได้ได้ถ่าย
อ่ะแล้วถือกล้อง
กล้อง
ถือถ่ายใคร
ถ่ายกล้อง
อ่ะตลาดดูตรงนี้สิลูกเห็นไหม ตลาดถ่ายใครอยู่คะ ถ่ายมาม่าอยู่ อุ้ย ถ่ายดาราแล้ว ไหนถ่ายมาม่าทำไง เออ ถ่ายมาม่าทำอย่างนี้เหรอลูกเก่งมากเลยค่ะ <laughs>
คนนี้ป๊าป๊า
อืม คนนี้ป๊าป๊า
คนนี้จ้าจ๋า
คนนี้ดาดาห่อเก่งจังเลย
ไปหายุง
ไหนไปหายมด้วย ไป ไปเจอยมด้วย
ไอวิวฮะหายไป
อ่ะ ไม่ถ่ายยมเหรอลูก ยมอยู่นี่ ยมอยู่นี่ ไหนถ่ายยมทำไงคะ โอเค อย่างนี้ค่ะ โอเค เห็นไหม ถ่ายยมทำอย่างนี้ แล้วถือแล้วถือ โอเค ถ่ายยม
อืม Oh no, Baba, Baba, Baba ฉันกึกกึก
กึกกึกเหรอ อ่าไหนทำยังไง อ่ะโชว์อีวันโชว์อีวันด้วย กึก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 
Mamaเอาดัก
โอ
Mama เอาดัก
้ โอ้
Baba kick wall, Baba kick wall,
เอ
Baba kick wall.
มามาถือคาเมราให้
One two อุ้ยอุ้ยตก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 อุ้ยตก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 อุ้ยตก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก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 โอ้ crash
หมา
ป๊าป๊านะ one two อึบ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 อุ้ยตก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 อุ้ยตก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 อุ้ยตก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตกแบม
หมา
หมอ
จะไอ้จุ๊
หนูชอบตกตกเหรอ อ่าป้าจะยกแล้วนะ ยกช่วยกัน หนึ่งสอง
โอเค horse.
อุ้ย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 ตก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 อุ้ยอุ้ย โอ้สตรอเบอรี่ หน้าหม่ำจังเลย อะไรนะ มีสี red อ๋อ มีสี red ด้วย มีอะไรบ้างคะ
หนูก็ไป
มีสตรอเบอรี่หนูหลานจะไปทิ้งเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะกาบิดอยู่ไหนกาบิดอยู่ไหน อ๋อเก่งมากเลยลูก <laughs> ไม่ลงเหรอคะ อ๋อเก่งมากค่ะ อ่ะมานั่งตอนนี้ป้าเดี๋ยวป้าเอาไอติมให้กิน ไอติมสี red ด้วยนะวันนี้
โอ้ดูแล้ว
ระวังหกระวังหก อุ้ยยูโค